สวัสดีครับวันนี้ตะโกเขยภูไทย พามา เที่ยวชมตลาดหัวปลีครับ ตลาดหัวปลี อยู่ที่พุแคสระบุรีนะครับ วันนี้มาเดิน เที่ยวชม ผลิตภัณฑ์นะครับในชุมชนนะครับที่ ได้นำมาขายอยู่ที่ตลาดหัวปลีแห่งนี้ครับ ครับเราไปชมกันเลยครับ
แวะชิมกันได้เลยเอาไปทอดเองได้
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ
แบบทอดเองก็ได้
มีให้ชิมด้วยนะครับนี่มีให้ชิมนะครับ
มีให้ชิมนะจ๊ะคุณลูกค้า อันนี้ผักหวาน วอเตอร์เกสมีมะม่วง แล้วก็มีเผือก
นี่ครับตลาดหัวปีสระบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ แวะชิมกันได้จ้า
ครับผม
ชิมได้นะไม่ซื้อไม่เป็นไรชิมได้
ครับ
ชิมได้ลูก
นั่นก็จะเป็นแคบหมู
ขายถูกๆเลยเนี่ยใหม่ๆด้วยชิมไหมล่ะชิมไหมล่ะเนี่ยชิมนะพี่
นะครับ แคบหมูครับ
ซื้อผมด้วยเนี่ยนะพี่50 บาท
มีให้ชิมด้วยนะครับ ทุกร้านจะมีให้ชิมนะครับ
จ้าไหมจ๊ะ
นี่
ไม่ได้
อันนี้เป็นปลาสลิด นะครับ
ร้อยเลยครับ
ราคาก็ตามป้ายเลยนะครับ
ร้อยเลยจ้า
50 บาทลูกค้าแวะชิมกันได้นะ
คนละ3 ห่อ 4 ห่อ
กะละแม
กะทิสดกะละแมขอย้อยข้าวเหนียวแดงมะพร้าวอ่อนชิมได้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นกะละแมใบเตยกะทิสดค่ะ
มีให้ชิมด้วยนะครับ
สดสดใหม่ๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวแดงมะพร้าวอ่อนพุทรากวนมีนะคะ
น่าทานนะครับทุกร้านเลยครับ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะครับน้ำตาลมะพร้าวแท้ นะครับ
แหนมต้มจิ๋วเลยจ้ะพี่
แหนม
พี่ราชรสมาชิมมาชิม มาชิมเลยมาเร็ว
เป็นแหนม
เซเว่นขาย10 ลูก26 บาทจริงๆนะ อันนี้100 กว่าลูกจริงๆมัน200 กว่าบาท
มาถึงตลาดหัวปีไม่ได้กะหรี่
ราคาตามป้ายนะครับ
โกกลับบ้านไปเดี๋ยวมาไม่ถึงนะจ๊ะ ร้อยด้านนี้เลยจ้า
อันนี้ก็จะเป็น กะหรี่ปั๊บ
7 ชิ้น 100ตัวใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ทอดกันใหม่ๆร้อนๆจ้า
กะหรี่ปั๊บนะครับ
ได้ค่ะ กะหรี่ใหญ่ไส้เยอะทอดกันใหม่ๆร้อนๆด้านนี้เลยนะจ๊ะ ปั๊บกันเลยจ้า เรียนเชิญด้านนี้
นะครับ นี่ก็เป็นทอด ร้อนๆเลยนะครับทอดร้อนๆ ครับ เราอยู่ที่ตลาดหัวปีนะครับ ตลาดหัวปีอยู่ที่พุแคสระบุรีนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรือนสมุนไพร เรือนสมุนไพร ตลาดหัวปีสระบุรีครับ นี่จะเป็น ปลาส้มนะครับปลาส้ม ตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่มาก ปลาส้มตัวใหญ่มากครับ ราคาตามป้ายนะครับ นี่ครับ
อร่อยมากเลยนะเนี่ยปลาร้าปลาส้มเนี่ย
ปลาร้าปลาส้ม
ยิ่งอร่อยเลยมันจะเหมือน
นี่ครับ
ถุงเดียว
อันนี้ปลาย่างลมควันครับน่าทานมากครับน่าทานมากครับ
300
นี่ ผลิตภัณฑ์เยอะแยะหมดนะครับเยอะแยะครับ อันนี้จะเป็นมะม่วงแช่อิ่มนะครับ มะม่วงแช่อิ่ม นี่ครับ มะม่วงแช่อิ่ม นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ บางอย่างก็เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะครับ มะม่วง หาวมะนาวโฮ นี่ เยอะมากครับ ผลิตภัณฑ์เยอะมาก ด้านนี้ตอนแรกคิดว่าเป็น ขนม ที่ปั้นขึ้นมานะครับจริงๆไม่ใช่อันนี้เป็นมะขามป้อม
ไปต้มแค่หยิบมือนึงได้นะ
อันนี้เป็นมะขามป้อมนะครับ
แบ่งต้มแบ่งต้ม
มะขามป้อมแช่อิ่ม อันนี้
นะลูกค้าหัวไชโป๊อร่อย
ไชโป๊ครับนะครับ ตอนนี้
หัวไชโป๊อร่อยอร่อย
ผลิตภัณฑ์ เยอะนะครับที่ตลาดหัวปลี ตลาดหัวปลีนะครับ
หัวปลียินดีต้อนรับค่ะ
อยู่ที่ สระบุรีนะครับอยู่ที่สระบุรี
เปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะจะเลิกค่ะ
ครับ
9 โมงเช้า5 โมงเย็น
ครับใครจะ
ลูกค้าด้านนี้
มาเที่ยวใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับ
โคราชยินดีอร่อยมาก มีโคราชพร้อมนะ
นี่เป็นมีโคราชนะครับมีโคราช หรือจะเป็นเครื่องจักสานนะครับเครื่องจักสานก็มีนะครับ มุมนี้ก็จะเป็น มุมของเครื่องจักสาน ไม้ไผ่นะครับ เปนอนนะครับเปนอนที่ทำจาก ไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากครับ ผลิตภัณฑ์ ที่ทำ สานจากไม้ไผ่นะครับ ดูครับเยอะมากครับ นี่เป็นงานฝีมือล้วนๆนะครับ เป็นงานฝีมือ นี่เป็นเข่งปลาทู นะครับเข่งปลาทูนะครับนี่ครับ นี่คือผลิตภัณฑ์นะครับที่มาวางขายอยู่ที่ ตลาดหัวปลี จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ตะโกเขยภูไท พามาชม นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องตะโกเขยภูไทนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดี